การขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารของนายนิยม ไผ่โสภา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ทำหน้าที่บริหารและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนมัธยมศึกษาในเขตกรุงเทพชั้นในและฝั่งธนบุรีจำนวน หกสิบเจ็ด โรงเรียน ซึ่งมีความหลากหลายตั้งแต่โรงเรียนที่ใหญ่ที่สุด พร้อมที่สุด ไปจนถึงโรงเรียนเล็กๆ ที่จิ๋วแต่แจ๋ว ให้ก้าวสู่การเป็นผู้นำการจัดการมัธยมศึกษาในยุค Disruption ได้อย่างเข้มแข็งและมีคุณภาพ ด้วยการแบ่งโรงเรียนในสังกัดออกเป็น ห้า กลุ่ม เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนในแต่ละกลุ่ม สู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนกลุ่มพรีเมียม หมายถึงโรงเรียนที่มีศักยภาพสูง เป็นแกนนำทางด้านวิชาการ พัฒนาองค์ความรู้และทักษะของผู้เรียนสู่เวทีระดับประเทศและระดับนานาชาติ และเป็นที่นิยมของผู้ปกครองในการที่จะส่งบุตรหลานเข้าศึกษา เช่น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สามเสนวิทยาลัย สวนกุหลาบวิทยาลัย และสตรีวิทยา เป็นต้นโรงเรียนในกลุ่มนี้จะต้องได้รับการพัฒนาให้เป็น Beyond Excellence School หรือเหนือกว่าความเป็นเลิศมุ่งสู่การเป็นโรงเรียนมัธยมชั้นนำของอาเซียน ปูพื้นฐานวิชาชีพชั้นสูง และผลิตนักเรียนสู่เวทีโลก โดยการสร้างความเข้มแข็งของวัฒนธรรมองค์กร เชื่อมโยงหลักสูตรสู่ความเป็นสากล เพิ่มเติมวิชาชีพชั้นสูง ยกตัวอย่าง เช่น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ซึ่งใช้รูปแบบการบริหารจัดการศึกษาตามมาตรฐานเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ สอง โรงเรียนกลุ่มมีเดียม หมายถึงโรงเรียนที่เคยมีศักยภาพสูงและเป็นที่นิยมในอดีต ซึ่งในปัจจุบันต้องประสบกับสภาพปัญหาต่างๆ ส่งผลให้ความนิยมและจำนวนนักเรียนลดลง ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ทวีธาภิเษก เบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ และมัธยมวัดหนองแขม เป็นต้นโรงเรียนในกลุ่มนี้จะต้องได้รับการพัฒนาให้เป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรม และพัฒนาสู่การเป็นโรงเรียนพรีเมียม โดยการเสริมสร้างเครือข่ายการพัฒนาร่วมกับโรงเรียนพรีเมียม สร้างและพัฒนานวัตกรรมที่เป็นจุดแข็งและจุดขายของโรงเรียน พัฒนาสู่การเป็น Talent School ที่ผู้เรียนสามารถค้นพบตัวเองและต่อยอดได้ บูรณาการหลักสูตร พัฒนาทักษะทางวิชาชีพที่ทันสมัย ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ ที่สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนากับโรงเรียนพรีเมียม และพัฒนาจุดขายของโรงเรียนด้วยหลักสูตรงานฝีมือ งานอาหารตำรับสายเยาวภา สาม โรงเรียนกลุ่ม Integrate หมายถึงโรงเรียนที่ประสบกับสภาพปัญหาต่างๆ ส่งผลให้ความนิยมและจำนวนนักเรียนลดลง หากไม่เร่งดำเนินการพัฒนา จะส่งผลให้จำนวนนักเรียนยิ่งลดลงอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนพิทยาลงกรณ์พิทยาคม มักกะสันพิทยา มัธยมวัดดาวคะนอง และวัดราชาธิวาส เป็นต้น โรงเรียนในกลุ่มนี้จะต้องได้รับการพัฒนาสู่การเป็นโรงเรียนแห่งโอกาสทางการศึกษา เพื่อสร้างโอกาสในชีวิตให้แก่เด็กไทยทุกคน ด้วยการดำเนินโครงการโรงเรียนคู่พัฒนา โรงเรียนประจำพักนอน โรงเรียนเรียนร่วม หรือโรงเรียนฝึกทักษะวิชาชีพ ต่อยอดสู่การเป็นโรงเรียนเฉพาะทาง สร้างนักเรียนที่มีความถนัดเฉพาะด้าน ยกตัวอย่าง โรงเรียนวัดสังเวช เครือข่ายร่วมพัฒนากับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าอาวาสวัดสังเวช เป็นศูนย์กลางการพัฒนา ให้เป็นโรงเรียนประจำพักนอน รองรับนักกีฬาฟุตซอล และนักเรียนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนอง พัฒนาสู่การเป็นสาขาของโรงเรียนศึกษานารี โดยได้รับการสนับสนุนด้านบุคลากร การจัดการเรียนการสอน วัสดุอุปกรณ์ และจำนวนนักเรียนจากโรงเรียนศึกษานารี โรงเรียนพิทยาลงกรณ์พิทยาคม ร่วมกับมหาวิทยาลัย จัดหลักสูตรที่สนองความต้องการของนักเรียน และมีระบบสะสมหน่วยกิตเพื่อเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น และโรงเรียนวัดบวรมงคล จัดหลักสูตรสายอาชีพ ร่วมกับศูนย์ฝึกวิชาชีพ ทำโรงเรียนประจำพักนอน รองรับนักกีฬาฟุตซอล และเปตอง เพื่อส่งต่อให้รับทุนในระดับอุดมศึกษา สี่ โรงเรียนกลุ่ม Special หมายถึงโรงเรียนที่มีลักษณะเฉพาะหรือจัดตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์พิเศษ ได้แก่โรงเรียนมัธยมวัดนายโรง และอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย โรงเรียนในกลุ่มนี้จะต้องได้รับการพัฒนาเพื่อรักษาส่งเสริมและต่อยอดความพิเศษของโรงเรียน พร้อมเป็นแบบอย่างให้โรงเรียนอื่นๆ พัฒนาสู่การเป็นโรงเรียนกลุ่ม Special โดยการปรับรูปแบบกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนให้เข้ากับยุคสมัย และสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ จุดขาย และความพิเศษของโรงเรียน เช่น การเป็นโรงเรียนนานาชาติของรัฐบาล และจะต้องมีการกำหนดเกณฑ์คุณสมบัติในการคัดเลือกผู้บริหารของโรงเรียนเป็นการเฉพาะ ยกตัวอย่าง โรงเรียนมัธยมวัดนายโรง ที่มีการสร้างเครือข่ายทางการศึกษากับโรงเรียนในต่างประเทศ สู่การเป็น Semi International School เพื่อโอกาสทางการศึกษามาตรฐานระดับนานาชาติในต้นทุนที่ถูกกว่า ห้า โรงเรียนกลุ่มรอยัล หมายถึงโรงเรียนในกลุ่มพระราชดำริ ได้แก่ราชวินิตมัธยม ราชวินิตบางแคปานขำ นวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑล นวลนรดิศวิทยาคมรัชมังคลาภิเษก ทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระราชูปถัมภ์ ทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์ และอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร โรงเรียนในกลุ่มนี้จะต้องได้รับการส่งเสริมให้เกิดความเข้มแข็งของวัฒนธรรมในโรงเรียน ซึ่งจะก่อให้เกิดแบรนด์ Loyalty ผลิตพลเมืองดีตามแนวพระราชดำริ เพื่อส่งเสริมความมั่นคงของประเทศ ด้วยการนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ และสอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เข้ากับยุคสมัย ยกตัวอย่าง โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระราชูปถัมภ์ที่พัฒนาหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอน โดยบูรณาการกับแนวพระราชดำริ พร้อมส่งเสริมการจัดกิจกรรมจิตอาสา